นะครับเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับกับคอนเสิร์ตดีๆคอนเสิร์ตนี้นะขวัญใจสาวๆของใครหลายๆคนเลยทีเดียวโต
ใช่ครับ
Saksit นั่นเองนะฮะล่าสุดเตรียมกลับมาเปิดคอนเสิร์ตในวันที่ 23 มีนาคมนี้นะฮะกับคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า Pianoman Concert 007 Note นั่นเองครับเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์เพียบเลยนะ
เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนจะต้องคาดไม่ถึงอย่างแน่นอนไปดูความพิเศษในคอนเสิร์ตนี้กันฮะ
เปิดฉากออกมาแบบสายลับ 007 เลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มหน้ามนโต Saksit เวชสุภาพรที่งานนี้พลิกลุคปรับโฉมใส่สูทผูกโบ มาแบบเจมส์บอนด์แต่มีอาวุธลับเป็นเสียงเปียโนที่ใช้ปราบเหล่าศัตรูจนกระจุยกระจายคนละทิศละทาง แต่เห็นมาดเข้มอย่างนี้หนุ่มโตไม่ได้จะไปต่อสู้กับศัตรูที่ไหนนะคะ แค่มาแถลงคอนเสิร์ตใหญ่ของตนเอง Pianoman Concert 007 Note ที่โตบอกว่าจะจัดหนักจัดเต็มแบบแฟนๆคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะเซอร์ไพรส์กับเปียโนคู่ใจ ที่จะเหาะทะยานขึ้นฟ้าไปหาผู้ชมใน Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
พอเราบอกว่า Piano Man เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้โหเป็นคอนเสิร์ตแบบบรรเลงเปียโนคลาสสิกหรือเปล่ามันจะหลับไหมจะนิ่งไหมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราก็เลยเติมปลายชื่อคอนเสิร์ตไปเป็น Piano Man Concert 007 Note ก็คือ 007 นะครับ ก็คือธีมของคอนเสิร์ตเนี่ยคือ 007 นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวซึ่งตัวผมเองนักดนตรีทุกคนจะต้องเราใส่สูทผูกไทผูกโบหมด บนเวทีเปียโนสีดำใหญ่ๆมันๆมีแบบโคมไฟใหญ่ๆ มีเครื่องเป่าอะไรจะเป็นโทนแบบเหมือน gala dinner เหมือนในโทนสายลับเจมส์บอนด์ครับผม มี guest ทั้งหมด 7 เบอร์ครับผมใช่ครับ สิ่งที่ผมเตรียมไว้แล้วก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะได้เห็นนะครับในอาจจะในประเทศเลย ก็คือ คุณเคยเห็นเปียโนบินได้ไหมครับ ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ตรงไหนของ Impact Arena นะครับ ชั้น 2 ชั้น 3 จะซื้อบัตรเท่าไหร่ก็ตาม เดี๋ยวเอาเปียโนบินขึ้นไปหาครับนะ
ในงานแถลงข่าวนอกจากจะหนีบนักร้องเสียงคุณภาพอย่างเบนชลาทิศและซินซิงคูล่ามาเป็นแขกรับเชิญแล้ว โตยังบอกอีกว่ายังมีแขกพิเศษอีกถึง 5 คน อย่างยายาหญิง ป๊อปปองกูล แต่ขออุบ 3 คนสุดท้ายไว้ก่อน หากอยากรู้ว่าจะเป็นใครนั้นต้องไปติดตามลุ้นกันในคอนเสิร์ตเอาเองค่ะ ส่วนใครที่อยากเห็นเปียโนบินได้กับผู้ชายชื่อโต ในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมนี้ ก็ต้องรีบไปจองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ แต่ตอนนี้ไปฟังเจ้าของคอนเสิร์ตเขาร้องเพลงเรียกน้ำย่อยให้ได้ฟินกันก่อนวันจริงดีกว่าค่ะ
นั่นคือเธอใช่ไหมที่ทำให้ทุกๆอย่างเปลี่ยนไปจนวันนี้เหลือใหม่ เธอทำให้ฉันคิดว่าโลกนี้นั้นสดใส ขึ้นมากมายเมื่อใจของฉันมีเธออย่างนี้ โลกที่มีเธอนั้นดี
แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะฮะที่ร้องในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตของเขา Piano Man นะ 007
ยานะครับผมไปดูกันได้มียาย่าหญิงด้วยนะช่วงนี้ก็โด่งดังทีเดียว
งานเธอเยอะมากนะ
เยอะมากไปเตรียมจะโกอินเตอร์ไปเป็นศิลปินต่างประเทศด้วยนะฮะที่สหรัฐอเมริกา
รวมถึงจะมีงานภาพยนตร์ที่ญี่ปุ่นด้วยอันนี้เราเล่าข่าวของยายาหญิงหรือ
ไม่เราพูดถึงคอนเสิร์ตของโตไงที่ยาย่าหญิงจะไปเป็นแขกรับเชิญแล้วก็คอนเสิร์ตช่วงนี้เนี่ยหวังว่าคอนเสิร์ตของโตจะไม่เลื่อนนะเพราะว่าคอนเสิร์ตของอีกค่ายหนึ่งเนี่ยก็เลื่อนไปเยอะเหมือนกัน
เป็น guest ของเขาด้วย ของแกมมี่พูดไปเลย
ใช
ข่องพี่เบิร์ดก็โดนเลื่อนพี่ตู่ณธิดาด้วยสามแยกปากหวานก็โดนเลื่อนนะฮะบอกว่าของคุณโต 23 มีนาคมจะไม่โดนเลื่อนนะ